จริงๆชวันนี้กำลังรับงานครับเราเราก็คือหนึ่งในเรียกว่าไวยล่าลของโซเชียลอุ้ยก็พูดไปไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะค่ะก็งานนี้วันนี้ทําให้เราได้อ่าบน้าใหญ่ครั้งใช่ก็ที่เห็นกันนะคะปกติอยู่ในเสภ้อาชุดนอนแต่งานวันนี้ต้องทําให้จินติ์อ่านน้าใจเออวันนี้มารางวัลอะไรคะวันนี้มาแล้รางวัลแบบผู้ทรงพลังอิทธิพลสื่อโซเชียลเขาว่างี้นะคะเขาว่างี้ ก็สมงแบบว่าเราคลองสื่อมาสมเหตุสมผลเล่อขอบคุณที่สื่อทั้งเลยอุยไม่จริงหรอกค่ะ AI หรือเปล่าอาจจะโดนอัลกอริทึมหลอกจริงๆนั่นไม่ใช่เจตนาค่ะ AI ค่ะขอบคุณสำหรับรางวัลกับงานนี้ด้วยค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองแบบถูกค้นพบถึงเราจะแบบ ดูไม่น่าเชื่อแต่ขอบคุณที่ยังเชื่อกันนะคะก็คือจะบอกว่าใครที่เสพสื่อของเจนเนาะมันก็อาจจะมีบางอย่างที่เยาวชนไม่ควรดูก็อยากจะฝากช่องทางนี้นะว่าแบบตักเตือนบุตรหลานของท่านแล้วก็มองคอนเทนต์ให้เป็น เรื่องบันเทิงเอนเตอร์เทนเมนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้จะเป็นตัวอย่างที่ดีของใครแต่ว่าเราเรารู้ตัวไงว่าเราทําอะไรอยู่ขอแค่อย่างเดียวไม่เบียดเบียนคนอื่นเป็นคนดีก็พอไม่ติดคละรราใช่ยแม่แม่ชาวโซเชียลเขาสอนมาบอกเดนิดทำเลยลูกอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรทำเลยลูกขออย่างเดียวเป็นคนดีพอตลอดนี้ มีมีมีทุกคลิปนะคะมีทุกคลิปซ่อนเป็นเอ่อเทคเล็กๆค่ะเท็กเล็กๆแล้วทำแล้ทำบางเบอรทำเบอร์เทำบางบางแต่ AI จับนะคะ ชิคมร์เก็ตติ้งเลยดันขึ้นปีดเลยกลับกันงานพูดถึงอันนี้เลยไวเล่เอาไวเล่ล่าสุดถูเลยชุดสีชมพูค่ะถ้าสัตว์ดนเบาๆซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ยังไงคะคือนั่นไม่ใช่ชุดนอนนะคะขอแถลงอีกทีนั่นไม่ใช่ชุดนอนมันเป็นมันเป็นแบรนด์แฟชั่นที่มันเป็นกำลังเป็นแฟชั่นตอนนี้คือชุดนอนสลีปเดรสตัลลินยุกไม้ชายก็คือจะบอกว่าวันนั้นมันรีบมากชุดเราถูกมากค่ะมันอยู่หน้าห้างและใกล้จะถึงและแต่ว่า ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไงรถติดมันขยับไม่ได้สักทีประมาณ30นาทีก็เลยตัดสินใจลงแล้วก็ประมาณ400เมตรนั่งไปแล้วก็ผู้ช่วยก็ติดตามไปด้วยคิดไหมว่ามันจะเป็นคอนเทนต์แล้วไหวเล่าขนาดนี้ไม่คิดคือหนูก็ใช้ชีวิตทําอะไรตื่นมาหนูก็ถ่ายแล้วอะนึกออกป้าแล้วผู้ช่วยนางก็ไม่เคยเห็นมุมนี้เพราะนั้นก็อยู่ๆแต่บนรถตู้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นรถติดเหตุสุวิสัยเขาก็เลยเออถ่ายแล้วก็ลงคลิปแล้วก็งงเลยค่ะตื่นมาฮะ แล้วเขาไม่กดไม่แล้วเขาไม่กดใช้สโลงไงตอนลงลงรถสบายใอ่เธอผมคือคลิมตววเออเพิ่งตื่นนอนแล้วลงมาซ้อนมาตอร์ไซค์หน่อมันก็ทรงเดิมนะคะหนูก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยใช่ก็เหมือนเหมือนเพิ่งตื่นเนาะทุกคนก็เลยมองว่าแบบหนูต้องตื่นมาแล้วคุณต้องตื่นเลยอุ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะก็ไม่ได้สวยมากคนอื่นสวยกว่าหนูเยอะแยะค่ะ ก็เป็นแต่ก็เป็นที่เออเป็นที่เตาคั่วที่าโคเวอร์เนาะอ่าใช่เห็นพี่ปิงค์เห็นเห็นเห็นอะไรเพ็นรเห็นน่าลายเห็นน่าร้ายคอตังโมคอแตังโมที่สุดกว่าพี่จะเไทยทำถึงมากชอบมากรักนะคะขอบคุณมากนะคะรู้สึกดีใจที่แบบว่าถูกคนพบอะไรอย่างเงี้ยชุดสีชมพูนแต่มันก็มาบวกกับดราม่าใช่ใช่ดราม่าชำเหมือนกันเพราะอะไรพี่เขาบอกว่ามันสมบูรณ์อะไรเไม่บอกเลอทำไมคุณใส่ชุดนอนนะ ใช่ก็เลยอยากจะขอแถลงว่าแบบมันไม่ใช่ชุดนอนนะคะช่วงนี้แฟชั่นเรสซ่าบินกำลังมาใช่แล้วก็เยาวชนที่ดูอยู่ก็ไม่แนะนําให้ทําตามเ้อะในหลายๆเรื่องอย่างเช่นหมวกกันนงหมวกกันนกก็ต้องสนใจอันนี้เรามากเพราะว่าแหละคนบอกว่า ใคุณเป็นตัวอย่างไม่ดีเลยค่ะทั้งไม่ใต่มันไม่ปลอดภัยมันรุนนี่แม่เละอย่างเงี้ยใช่ก็คืออันนี้ต้องอันนี้ผิดจริงๆอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะเพราะว่าด้วยเหตุชีิตใสแล้วก็ความรีบก็เลยแบบแล้วพี่ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้นั่งด้วยพี่เขาก็ไม่ได้หยิบยื่นมาให้เนาะเรารีบในใจเราไปถึงที่แล้วพี่คบไปให้เร็วที่สุดก็ไปอะไรเงี้ยอันนี้เราก็มาขอทแถละว่าไม่ เยาวชนไม่ควรทําตามนะคะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกอุคัยเข้าใจนะว่าอะไรเป็นเป็นมุมกินเราก็ขอโทษแบบนั้นเนาะใช่ค่ะอันนี้เราผิดจริงๆเราก็ต้องขอโทษยอมรับผิดเลยค่ะนะเราก็เยาวชนไม่ควรทําตามนะคะเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างไปไกลแล้วอะไรเงี้ยอยากจะให้ช่องทางนี้ฝากพี่ๆส่งต่อถึงเยาวชนนะคะว่ามันไม่ถูกต้องแล้วมีข้อความไหนที่มันโอ้หพอเหมือนตำหนิเธอแล้วรุนแรงอะไรขนาดคือจริงๆอ่ะหนูไม่ค่อยได้ดูแบบพวกเอ่อดราม่าอะไรเท่าไหร่แต่ว่าหลักๆอ่ะที่เห็นน่ก็คือเป็นเรื่องการแบบ คุกคามทางเพศเอ,อ,อย่างเช่นแบบว่าเบอร์เออบอกอะไรอ,อย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้อยากให้นึกถึงใจคนที่ที่เรียกได้ว่าตอนที่พิมพ์อะค่ะนึกว่าคนคนนี้เป็นคนในครอบครัวหรือเป็นน้องสาวได้ไหมคือเป็นเราเราก็รู้สึกไม่ดีนะว่าอุย้ย เอาไปทําอะไรอะไรอย่างเงี้ยชายก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นค่ะก็อยากให้มองว่าต่อให้ผู้หญิงแต่งตัวยังไงคือเขาก็เป็นแบบให้มองว่าลองเป็นคนในครอบครัวดูอะไรอย่างเงี้ยใช่มันมีคอมเมนต์บอกว่าขอซื้อบอกไปขอดมอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เธอโกรธรู้สึกโกรธเลยใช่ไหมเสียใจที่มันดันลงหนูไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่ารู้สึกเออะไรอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ต่อให้บอกก็แล้วยังไงตัวหนูอยู่นี่ตัวหนูยังปลอดภัยหนูเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เซฟของตัวเองอยู่แล้วแต่แค่ไม่อยากให้ผู้หญิงหลายๆคนที่แบบกําลังเป็นสาวเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือหรือคนแบบนี้ที่ ที่รู้สึกแบบนี้อะไรอย mm. ่างเงี้ยอาจจะคอมเมนต์ด so, like like ้วยความบันเทิงแต่ว่าเยาวชนที่มาเข้ามาอ่านที่เขาเอุฒิภาวะยังไม่ถึงเขาอาจจะเอาไปทําตามได้ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าการพิมพ์เนี่ยมันเป็นการชี้แนะชี้นาอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าก่อนพิมพ์อะไรก็คิดสักนิดนิดนึงได้ไหมร่วมกันหน่อยนึงเนาะใช่ใช่มองให้เป็นบุตรหลานของท่านดูนึกถึงใจคนนี้หรือว่าแบบ คนอื่นบ้างเยาวชนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจะใช้ผลประโยชน์จากชุดของเราถูกต้องคือท่านบอกว่าสุดมิเตรียมจาาเตรียมจาเตรียมจาาแล้วคือฟังนะคะวันนี้ขอแบบแถลงอย่างทางการเลยว่าชุดสีชมพูที่เป็นไวรัลในวันนั้นเจนนิสคงไม่มีโอกาสได้ใส่แล้ววันนี้เ็งเห็นโอกาสว่าอยากสร้างรายได้ให้กับมูลนิธิคนชราที่ถูกทอดทิ้งค่ะจะนั้ ก็จะนเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะไม่ค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเพื่อมอบให้กับมูลนิธิคนชราเนื่องจากว่าออตอนนี้อีกประมาณ10ปีข้างหน้าเนี่ยหนูไปดูรีเสิร์ชมาแล้วจะเกิดเจเนอเรชันที่เรียกว่าแซนวิชเจเนอเรชันคือวัยทำงานใช่วัยทำงานก็จะต้องเลี้ยงลูกลแล้วก็ใช่เปลี่ยนถ่ายแล้วก็มีพ่อแม่ที่แก่เท่าแก่ชราแล้วก็จะต้องเลี้ยงดูด้วยบางทีก็มีพ่วงไปด้วยโรคภยัยลูกก็ต้องเลี้ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คืออยากให้โฟกัสถึงคนชราที่แบบตอนนี้ถูกทอดทิ้งซึ่งซึ่งซึ่งมีหลายหลายมูลนิธิมากที่ที่ที่ไม่ได้ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะชุดสีชมพูที่ทุกคนเห็นอยากประมูลอยากเอาอยากทำอะไรไม่ใช่ตัดออกนะคะอยากทำอะไรออกะประมูลประมูล ใครที่อยากได้ชุดสีชมพูไปสวมใส่นะคะบอกเลยว่ามีตัวเดียวที่เจนนี่ตั้งตำนานไว้วันนี้โอกาสมาแล้วนะค,ะ,นคะชั่วโมงการประมูล24ชั่วโมงค่ะคือช่องทางพี่เจนนี่นะคะของพี่เจนนี่ไลฟ์สดพี่เจนนี่จะบอกอีกทีละอะไรได้พี่เจนนี่ห,ห้าสิบัพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น <c oughs> นะคะ <c oughs> ช่องทางเปิดเปิดประมูลช่องทาง Facebook นะคะของพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวตอนสามทุ่ม ตอนสามทุ่มค่ะจะเริ่มจะเริ่มในช่องทางตอกนะคะแล้วก็การประมูลเนี่ยจะอยู่ในช่องทาง Facebook ของพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นยังไงก็ไปร่วมทําบุญด้วยกันนะคะไปหักค่าใช้จเลยใช่ไม่หักค่าใช้จ่ยใดๆเลยค่ะตุวประสงค์ดีอ่ะเดี๋ยวก็โชว์สลิปแปะแน่นอนค่ะโอเคไหมโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ